คุณพ่อ เราชนะมาแล้วนะคะ วันนี้น่ารักไหม เดี๋ยวจะไปกินขนมจีนน้ำยาปู อยู่ที่อ่างศิลานะคะ ริมทะเล แล้วก็จะถ่ายคลิปลง YouTube ด้วย หลังจากนั้นจะขับรถวนขึ้นไปบนเขาไปดูลิง แล้วก็จะไปแวะร้านกาแฟอยู่บนเขานะคะ จะถ่ายคลิปลง YouTube ตามติดชีวิตมาดามโรสค่ะ เป็นไง เราชนะไหม ไม่ดื้อนะคะคนดี ดูแลตัวเองดีๆนะคะ วันนี้เขาน่ารักนะ เห็นไหมแต่งตัวเซ็กซี่ด้วยน่ะ เซ็กซี่เลย เพราะว่าวันนี้จะถ่ายคลิปลง YouTube คิดถึงคุณนะคะคุณพ่อ ไม่ดื้อนะ รักคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บ แค่แต่งตัวไปถ่ายคลิปลง YouTube ค่ะ รักคุณค่ะ คุณพ่อสุดหล่อ แค่นี้นะ บ๊ายบาย เราชนะ ได้ยินไหมคะ เราชนะ เราชนะ สั้นๆ